ด้วยบ้านวังขยายหมู่ที่2ตำบลปรังเพเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอสังขละบุรีรอยต่อก่อนเข้าสู่อำเภอทองผาภูมิ ทำให้หลายครั้งที่นี่ถูกเลือกเป็นจุดนัดพบของขบวนการนำพาแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมาย ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบและกำนันตำบลปรังเพกลุ่มนี้เป็นชุดที่สามารถชี้เบาะแสสกัดกั้นและสามารถนำไปสู่การจับกุมแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมายครั้งล่าสุดของจุดนี้ได้มากถึง 33 คน
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะแต่งตัวอีกอย่างหนึ่งถ้าพวกหลบหนีเข้าเมืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปดูร่องรอยที่เขาฮักแรมที่เขาลักแรมรอขึ้นรถแบบนี้ เขามีร่องรอยการฮักอยู่
พวกเขาพาทีมข่าวย้อนไปดูเส้นทางลักลอบขนแรงงาน
เห็นรถใหญ่เข้าไปมันจะโทรแจ้งเลย ที่นั่นแหละที่เขา
ริมน้ำหน้าเขาสิงโตมักจะถูกใช้เป็นจุดขึ้นเรือของแรงงานที่ลักลอบใช้เส้นทางนี้ลงเรือจากตัวอำเภอสังขละบุรีลัดเลาะหลบด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ จากภาพมุมสูงจะเห็นว่าพื้นที่เขื่อนวชิราลงกรณ์บริเวณนี้เป็นเกาะแก่งห่างจากหมู่บ้านแต่สามารถขับรถจากถนนสายหลักเข้ามาถึงริมน้ำได้ ทำให้ง่ายที่จะใช้เป็นจุดนัดพบขนถ่ายคนจากเรือขึ้นรถ
เขาลงเรือ นะครับมาจากสังขะทางนู้นนะครับที่ทางทิศตะวันตก แล้วก็ส่วนมากก็จะมาลงตรงนี้ นะครับ ลงตรงนี้ ทั้งสองข้างซ้ายทั้งขวาผมขวาซ้ายนี้ ไม่มียามไม่มีชรบมาตรวจเขาก็ รถมาจอดถึงน้ำเลย นะมาจอดถึงน้ำก็เอาขึ้น เสร็จกันนอนทับกันทับกันแล้วสแลมคุม แล้วเอาเท้าโผล่เอาข้างก็ไปเลย ตามเวลาที่เหมาะสมที่อาจจะชาวบ้านทำไร่ทำสวนเสร็จแล้วก็ ออกหรือแต่หรือรุ่งสางอะไรประมาณนี้รุ่งสาง
ไม่ไกลจากริมน้ำหน้าเขาสิงโตมีเพิงผาปกคลุมด้วยต้นไม้จุดนี้ชรบหมู่2บ้านวังขยายพบร่องรอยจุดพักของแรงงาน
เขาจะมาพักเนี้ยที่ว่าที่จับได้33คน จะมีอาหารมีทอนมันมากิน ที่มี ที่พักนั่งตรงนี้
ใบตองถูกนำมาใช้เป็นที่รองนั่ง ขณะที่เศษซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ยังจำไม่ได้นะ
ขนมและกล่องนมยังถูกทิ้งไว้ เป็นร่องรอยที่ทำให้พวกเขาสามารถแกะรอยต่อจนนำไปสู่การจับกุมในเช้ามืดของวันที่ 9 พฤษภาคม
ผาขาวๆข้างล่างเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นหน้าถ้ำอ่ะ มันหลบไปอยู่ตรงนั้นแหละ
ห่างจากจุดพักที่เจอร่องรอยราว 2 กิโลเมตร พวกเขาแกะรอยตามรอยเท้าของกลุ่มแรงงาน ที่พยายามเดินหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่า
ตรงฝายตรงนี้ เนี่ยมันเป็นร่องน้ำแล้วเป็นช่องหินอยู่
มันมีที่ลืบหินนะ มีลืบหินอยู่
เห็นต่างด้าวเขาเดินประมาณ40-50 คนเขาบอกงั้น
แต่ด้วยคืนเกิดเหตุฝนตก ทำให้ทางเดินผ่านของคนจำนวน 33 คนที่บางคนไม่ใส่รองเท้าปรากฏเห็นชัดเจนง่ายต่อการติดตาม ระหว่างทางยังพบกระเป๋าสัมภาระที่ถูกทิ้งไว้
ทิ้งกระเป๋าไว้1 ใบ
วันที่จับอะ
ร่องน้ำบริเวณนี้คือจุดที่พบแรงงานทั้ง 33 คนหลบซ่อนตัวอยู่ด้วยสภาพอิดโรยหลังต้องเดินทางหลบหนีการจับกุมและอาหารที่นำติดตัวมาเริ่มหมด นี่เป็นภาพที่ถูกบันทึกไว้ในวันจับกุมกำนันตำบลปังเพบอกว่าจากการสอบถามแรงงานกลุ่มนี้ได้ข้อมูลว่าพวกเขาจ่ายค่านำพาให้กับนายหน้าตั้งแต่คนละ 16,000 บาทไปจนถึง 25,000 บาท ตามแต่ระยะทางว่าต้องการเดินทางไปยังพื้นที่จังหวัดใด หลายคนเป็นแรงงานที่เคยทำงานในประเทศไทยแต่ด้วยสถานการณ์ระบาดโควิด -19 ด่านชายแดนปิดทำให้ต้องอาศัยลักลอบเข้าตามช่องทางธรรมชาติ
ก็นั่งรวมเป็นกลุ่มๆนะครับในช่วงเช้าของวันที่9นะครับ แล้วก็อิดโรยนะอิดโรยบางคนก็มีแผลแล้วก็ตกใจตื่นนะครับ
ตรงนี้เขารู้ไหมว่าเขาจะต้องมาเจอสภาพความลำบากขนาดนี้
เขาไม่รู้ตอนนี้เขาโซแล้วนะเพราะว่า คนรับมันมารับไม่ได้นะโซเขาก็ข้ามเขามาก็มาเลาะตามริมห้วยแกงเปิกนะครับขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะออก ช่องกระต๊อบตรงนี้ขึ้นข้างบนนะครับก็พอดีผู้ช่วยที่แจ้งไว้ ออกจู่โจมเมื่อประมาณตี 5 เศษๆก็มาเจอตอนช่วง6 โมง
จากจุดซ่อนตัวตามแนวป่าหากสามารถนัดพบกับขบวนการนำพาได้แรงงานจะถูกนำขึ้นรถและใช้เส้นทางลัดที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลปังเพไปตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิก่อนจะเปลี่ยนรถกระจายไปยังจังหวัดต่างๆตามพื้นที่เป้าหมาย จากข้อมูลพบว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านกว่า 20 แห่งในอำเภอสังขละบุรี โดยเฉพาะหมู่บ้านริมเขื่อน ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมาย ได้ตั้งแต่แนวตะเข็บชายแดน ลดจำนวนแรงงานที่จะหลุดลอดเข้าสู่พื้นที่จังหวัดชั้นใน วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน